ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ครับ เข้ามาอีกหนึ่งลำแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้เอารถดีๆ รถสวยๆ การันตีคุณภาพอย่างนี้ สวยๆจัดๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้รับชมกัน ตัวนี้เป็น Prerunner ตัวยกสูงนะครับปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ เลย รถไม่กี่เดือนเอง สวยจัดใครหาอยู่มาเลย สีนี้สีบรอนซ์สวยจัดตัว Entry นะครับ เป็นตัว Prerunner ตัวยกสูง cab เกียร์ธรรมดานะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับผมมาที่ก๊อฟก๊อฟจัดให้แล้วรถสวยๆงามๆอย่างนี้ สวยจัดเลยบอกเลยรถทุกคันก่อนถึงเต็นท์ก๊อฟจะรีวิวเพื่อเอาพี่ๆได้ตัดสินใจกันจะหารถดีๆ มันต้องดีที่สุด หาแล้วมันต้องสวยๆอย่างนี้ มา เดี๋ยวก๊อฟจะพา เข้าไปดูภายนงภายในกันเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมนี่กำลังกลับเต็นท์เลย นี่เอารีบมาไลฟ์มาให้พี่ๆได้รับชมก่อน สนใจก็มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดได้นะครับผมหรือติดต่อก๊อฟก็ได้ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ห้า นะครับ มาหาพี่ก๊อฟก็ได้นะครับผมปะเดี๋ยวไปดูภายในกันช่วงนี้จอดอยู่ข้างถนนนี่รอๆอย่างนี้เลย รับน้องกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว วิ่งแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลเองครับปะเดี๋ยวไปรับชมข้างในกัน ปะไปดูข้างในกันครับ นี่จอดเลย กำลังเข้าเต็นท์เป็นแครบสวยจัด บอกเลย โอ้โห ดูเลขไมล์ หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบกิโลดูเบาะหลังยังไม่มีใครนั่งเลย นี่ เป็นแคปเปิดได้นะครับผม สวย สีบรอนซ์เงิน แจ่มๆเลย ขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับ รีวิวแบบ บ้านๆ ชิวๆเลยนี่ พวงมาลัย เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผม อ่า แล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วย ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วไป ถ้าสนอกสนใจ สอบถามก็มาได้นะครับผมจะเอารถดีๆ สวยๆการันตีอย่างนี้ ไหมพี่ๆเอาไปใช้งานกันนะครับ ผมซื้อรถทั้งทีมันต้องดีที่สุด แล้วมันต้องอย่างเงี้ยนึกถึงก๊อฟมาได้เลย ดูรถไม่เป็นก็ซื้อที่ก๊อฟได้นะครับ ฝากไปด้วยฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่กิ้งกลางมาได้เลย ไม่ผิดหวังการันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนี่ขออนุญาตกลับเต็นท์ก่อนนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะจ้า ไปละจ้า